โอ้ยแสงเหนือแสงจันทร์แข่งกันเลยค่ะ เอาอีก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  โอ้ <laughs> นางจะเป็นลมเยอะสวยมาก โอ้ สวยสวยแสงเหนืออีกแล้ว พ่อคุณแม่ จ๋า ที่บ้านอีกแล้วค่ะ กลับมาจากพาเพื่อนไปดูแสงเหนือ โอ้ยกลับมาอยู่ที่บ้านเรานี่ขึ้นพึบเลย โอ้ย ฝากด้วยนะคะ ฝากกดชมด้วยค่ะ ดูด้วยกัน อยากให้เห็น สวยงามขนาดนี้ ว้าว โอ้ โอ้เสียดายเนาะโอ้พาเพื่อนไปดูแล้วกลับมาที่บ้าน แสงเหนือที่บ้าน เต็มเลย โอ้ตายตายตายแล้ว ขอให้มีโชค มีลาภร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา ที่บ้านเรานี่เอง ว้าว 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 แสงเหนือค่ะ แสงเหนือ อืม